他总是只留下电话号码，从不肯让我送他回家。听说你也曾经爱上过他，曾经也同样无法自拔。你说你学不会假装潇洒，却叫我别太早放弃他。把过去全说成一段神话，然后笑彼此一样的傻。我们这么在乎他，却被他全部抹杀。越疼他越伤心，永远得不到回答。到底他怎么想？应该继续猜测吗？还是说好全忘了吧？找一个承认失恋的方法，让心情好好的放个假。当你我不小心又想起他，就在记忆里画一个叉。
จริงๆแล้วนะคะ <laughs> หนิงเองก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าหนิงเองไม่ได้รู้จักกับท่านอาจารย์มาเป็นการส่วนตัวนะคะไลน์ส่วนตัวก็ไม่มีแล้วก็เพิ่งเจอท่านอาจารย์เป็นๆก็ครั้งนี้ครั้งที่สอง แต่อยากจะให้รู้เส้นทางนะคะเส้นเส้นเส้นทางในการที่หนิงเดินมา ในเส้นทางธรรมนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างระหว่าง ก่อนที่จะเจอท่านอาจารย์กับหลังที่เจอท่านอาจารย์แล้วอะค่ะ ว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะคะ ก็คือหนิงเป็นคนเอ่อเกิดมาก็อยู่ที่ภาคใต้นะคะ เอ่อเกิดที่จังหวัดตรังค่ะ ทีเนี้ยเส้นทางชีวิตอะค่ะมันพอเกิดมาตั้งแต่เด็กๆอะเราเจอความทุกข์อะค่ะไม่ได้เอ่อไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่แบบอบอุ่นอะไรเงี้ย มันก็แบบ ครอบครัวแตกแยกอะค่ะมันก็เกิดความทุกข์ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะมันก็ร้องไห้อะไรเงี้ยมันร้องไห้จนแทบจะไม่มีน้ำตาค่ะแล้วมันก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าเราเกิดมาทำไมอะไรเงี้ยเกิดมามันก็มีแต่ความทุกข์อะไรเงี้ยค่ะ ความสุขมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วช่วงจังหวะชีวิตตอนนั้นก็ ตัวเองก็อยากจะหาความสบายใจนะคะทีนี้มันก็มีความโชคดีที่ว่าเกิดเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ย บ้านก็จะอยู่ติดกับวัดอะค่ะ ก็จะติดกับกำแพงวัดอะค่ะ ทีนี้ด้วยความที่แบบเราไม่รู้จะพึ่งใครก็ เข้าหาแม่ชีเข้าหาเข้าหาแม่ชีบางวันก็ ไปนอนกับแม่ชีอะไรเงี้ยก็ปรับทุกข์อะไรเงี้ยแล้วก็การที่เราได้เข้าไปในวัดเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ซึมซับธรรมะอะค่ะ ก็สวดมนต์นั่งสมาธิทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็เวลามีพระอาจารย์ก็มีงานอะไรเงี้ย ก็จะเรียกให้เราไปช่วยค่ะ ไอ้หนังสือสวดมนต์สมัยก่อนนะคะไอ้เล่มเหลืองๆไอ้มนต์พิธีอะไรเงี้ยมันก็จะสวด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 อะค่ะสวดจนจำได้หมดนะคะสมัยนั้นนะคะ ก็ก็สักพักหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่ใช้ชีวิตก็ เหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วๆไปอะค่ะ ทีเนี้ย เส้นทางอะ คือมันมีความทุกข์อะค่ะยังไงมันก็แบบว่าอยากจะออกจากทุกข์อะ แล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่า ชีวิตมันตอนนั้นก็คืออยากเอ๊ะพอเราปฏิบัติธรรมมันก็ปฏิบัติมาจากสายที่ท่านอาจารย์แนะนำก็คือยุบหนอพองหนอมาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ทำมาแต่ก็มันก็ไปติดอยู่กับความสงบ ความว่างความนิ่งอยู่ข้างในอะค่ะก็คือมันก็เงียบนิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็รู้ว่ามันไม่ได้เกิดปัญญามันไม่ได้พัฒนาปัญญาอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่าอยากจะแบบ เอ่อจะไม่อยู่ทางโลกแล้ว ก็ตอนนั้นก็คือออกจากบ้านแล้วก็ไปบวชค่ะไปบวชชีนะคะ บวชชีโกนหัว <laughs> บวชชีโกนหัวอยู่สักระยะหนึ่งอะค่ะก็คือแบบว่าเออฉันไม่อยากอยู่ทางโลกแล้วอะไรเงี้ยหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะบวชเพราะว่าอกหักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็หน้าตาดีอะนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ค่ะบวชเพราะว่าแบบ เบื่อเบื่อที่จะเกิดคือตัวเราแบบมันเจอความทุกข์ก็เลยแบบว่าเออไม่ไม่อยากเกิดแล้วอะไรเงี้ยเอออยากอยากบรรลุธรรมอะไรเงี้ย ก็ไปอยู่ก็จริงๆก็ไปอยู่ก็คือไปอยู่กับอานะคะอาก็คือน้องชายของพ่อซึ่งเป็นเจ้าวาดอยู่ทาง นครศรีธรรมราช ก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ช่วยงานด้วยอะไรเงี้ย ก็อยู่ได้ไม่นานนะคะเพราะว่า ทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่มี หมายถึงว่าไม่มีใครช่วยช่วยแม่ทำงานแล้วก็พ่อก็ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็เลยสึกออกมา อาพอสึกออกมาก็เลย เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพอันนี้คือเล่าเป็น คร่าวๆนะคะก็พอ ขึ้นมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ ก็ตัวเองไม่เคยทิ้งธรรมะนะคะก็เข้าวัดปฏิบัติอยู่เรื่อยๆก็ไปทาง สายหนอนะคะยุบหนอพองหนอก็ไปแถวสิงห์บุรีอะค่ะโหยมันมีความรู้สึกว่า ใจมันไม่ไม่คือไอ้ด้วยความที่พ้นทุกข์ ด้วยความที่เราอยากพ้นทุกข์อะ เราก็ก็ไปตามแนวทางที่เขาให้เราทำอย่างเงี้ยแต่ข้อวัดปฏิบัติเขาก็ค่อนข้างเคร่งนะคะเพราะว่าเคร่งตั้งแต่ชุดแล้วค่ะชุดก็ต้องเป็นชุดขาวแล้วก็ กระโปรงก็ใส่ไม่ได้ใส่ผ้าถุงเวลาเดินก็ค่อยๆย่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกว่ามันขัด คือมันขัดกับใจอะค่ะแต่ว่าด้วยด้วยด้วยความที่เราอะอยากบรรลุอะไรเงี้ยเราอยากจะรู้แจ้งเห็นธรรมแล้วเราก็ยอมทำตามขั้นตอนอะไรเงี้ย ซึ่งหนิงเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยเคยผ่านจุดนี้มาเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าเส้นทางธรรมที่เราปฏิบัติมาเนี่ย มันหลายครูบาอาจารย์มากอะค่ะ อาพอสายหนอรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ถูกกับจริตแล้ว ก็มาสายพุทโธ พุทโธอีกพุทโธก็นั่งกำหนดก็กำหนดไปสักระยะหนึ่งก็ก็ไปอยู่ในความนิ่งอีกความนิ่งเงียบก็คือหูดับไปหมดเลย <laughs> มันไม่เกิดปัญญา คือเสียงข้างนอกอ่ะก็ไม่ได้ยินเลยค่ะก็นิ่งอยู่ในนี้ก็ก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะมันก็เข้าทางเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย มันมันก็เลยรู้สึกท้อนะคะท้อเหมือนกันท้อว่าเอ๊ะทำทำมาเท่าไหร่มันหลายสิบปีมากเลยอะค่ะแต่มันก็ยังไปไม่ถึงไหนเพราะว่า เพราะว่าทำไมถึงรู้ว่าไปไม่ถึงไหนอะคะเพราะว่าเวลาเรากลับมาที่บ้านปุ๊บเนี่ย อ่าคือช่วงที่เราปฏิบัติเนี่ยโอ้ดูเราเป็นคนดีมากนะคะดูแบบ แบบตัวตนเนี่ยเออฉันเป็นคนมีศีลเนี่ยฉันเป็นคนปฏิบัติอะไรเงี้ยแต่พอเรากลับมาใช้ชีวิตเนี่ยในความเป็นจริงอะ กับที่บ้านอะไรเงี้ยเวลาแฟนก็พูดมาเนี่ย พูดแล้วมันกระทบเนี่ยสวนทันทีเลยค่ะ สวนทันทีเลยแล้วแล้วมันมารู้ตัวตอนที่ว่าอ้าวฉันเป็นคนปฏิบัติ ทำไมฉันเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย อันนี้คิดว่าทุกคนก็เป็นนะคะมันเหมือนประมาณว่า ตอนที่เราอยู่อ่ะเราไปกด กดข่มอะค่ะเหมือนที่เขาบอกว่ามันเหมือนหินทับหญ้าค่ะเราก็ทับไว้ทับไว้ทับไว้อะค่ะแล้วพอมันมันปลดปล่อยเนี่ยมันคือมันระเบิดออกมาอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอ๋อเส้นทางเนี้ยมันก็มัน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 ก็ไม่ใช่ความโกรธเราก็มีเหมือนเดิมความโกรธความโลภความหลงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ ครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะพอดีว่ามันรู้สึกเหนื่อยกับการปฏิบัติก็เลยไป วัดปทุมคงคานะคะในกรุงเทพอ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ไปอธิษฐานจิต กับพระพุทธรูปนะบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายอะไรเงี้ยก็ขอให้ได้ พบเจอครูบาอาจารย์นะคะที่แบบว่าชี้แนวทางที่จะให้ให้จิตดวงเนี้ยได้เข้าถึงธรรมและให้มันหลุดพ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นวิธีลัดอะไรเงี้ย เป็นเส้นทางลัดอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ ก่อนที่จะมาเจอท่านอาจารย์สมหวังอะค่ะก็ไปเจอท่านอาจารย์หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ท่านแนะนำทางเรื่องของการรูดเชือกอ่ารูดเชือกเราก็เอ๊ะแปลกดีแปลกใหม่มากเลยสำหรับเส้นทางการรูดเชือกอะเพราะไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็เลยชวนเพื่อนไปก็ไปถึงไปถึงที่สถานที่อะนะก็เป็น เป็นสถานที่ที่ว่าท่านสร้างขึ้นมาแต่ว่าหนิงก็ไม่ได้ไปไปอยู่ปฏิบัตินะคะแค่อยากรู้แนวอยากรู้แนวว่าเอ๊ะไอ้เส้นทางเนี้ยเขาปฏิบัติยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะกลับเอามาทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอท่านอาจารย์แล้วก็เจอลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็เลยทดสอบไหมว่าต้องเดินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะกำหนดอย่างนี้หนิงก็กลับมาทำอยู่สองอาทิตย์นะคะรูดอยู่สองอาทิตย์กลางเชือกแล้วก็รูดรูดไปรูดมาอยู่สองอาทิตย์ แต่หนิงอะโฟกัสผิดจุดจริงๆแล้วอ่ะ หนิงอะรูดรูดใช่ไหมคะแต่ว่ามันไปจับอาการอยู่ตรงมือ มือขาอะไรที่มันสัมผัสเชือกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่แล้วมันก็เกิดคำถามในใจว่า เอ๊ะจะให้รูดเชือกไปถึงเมื่อไหร่ อะไรเงี้ยเมื่อไหร่มันถึงจะหยุดรูดได้อะไรเงี้ยหนิงก็มองว่ามันไม่ได้แตกต่างกับการที่เราเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนออะไรเงี้ยมันมันก็เป็นอาการเดียวกันอะไรเงี้ย เสร็จแล้วหนิงก็พอดีมาเจอคลิปของท่านอาจารย์สมหวังก็เด้งขึ้นมาแต่ตอนแรกที่เด้งขึ้นมาเนี่ยหนิงก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องของธรรมะนะคะแต่พอกดเข้าไปเนี่ยมันเป็นภาพ ภาพวิวอะค่ะวิวสวยๆอะไรเงี้ยปรากฏก็ไปฟังคือ มันมันโดนใจตั้งแต่ดนตรีดนตรีมันความรู้สึกว่ามันฟังแล้วมันสบายมันเบาอะไรเงี้ย แต่หนิงก็จำไม่ได้ว่าคลิปไหนแต่ว่าคลิปแรกๆที่ท่านอาจารย์หนิงไล่ฟังแต่คลิปแรกๆเลยค่ะที่แบบว่า มีน้ำโค้กกับน้ำเปล่าที่ท่านอาจารย์เทอะค่ะแล้วก็ในเรื่องของสติแรกๆก็ไล่ไล่ไล่มาก็เกือบร้อยคลิปแล้วพอตอนหลังๆคลิปไหนที่มันเด้งมาเนี่ยก็ฟังคลิปนั้นนะ ฟังฟังครั้งแรกอะคือมันเสียงอะมันเข้าไปในจิต คือหมายความว่า เอ่อ มันบางครั้งอะมันทะลุหูมาค่ะมันมันคือมันเข้ามาที่จิตเลยอะค่ะมันมีความ มันมีความเข้าใจ อ่ามันมีความเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์ สอนอาจารย์สื่ออะไรเงี้ยแล้วหนิงก็มีความรู้สึกว่า คนนี้แหละยังมันต้องพาจิตเราให้แบบหลุดพ้นได้อันนั้นอันนั้นครั้งแรกที่ฟังนะคะ ทีเนี้ยหนิงก็เลยพอฟังปุ๊บหนิงก็เลยทำตาม ก็ทำตามท่านอาจารย์มาประมาณ เอ่อเกือบเกือบสองเดือนนะคะ แต่สิ่งที่มันได้แล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือ เอ่อในการใช้ชีวิตครอบครัวค่ะคือลูกอ่ะหนิงมีลูกอยู่คนเดียว ลูกคนเดียวแล้วก็ลูกผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วลูกอ่ะค่อนข้างติดเกมอะค่ะ ลูกค่อนข้างติดเกมแล้วทีเนี้ยว่าเวลาเราจะใช้เขาทำอะไรอย่างเงี้ย อ่าเด็กอะค่ะเขาจะแบบ ถ้าเขาอยู่ในโลกของเกมเขาอะบางครั้งเขาจะเอาแต่ใจหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นเด็กดีนะคะแต่ว่าบางทีมันขัดใจกับสิ่งที่เราใช้เขาอะไรเงี้ยหนิงก็ใช้งานบ้านเขาอะค่ะเขาก็แบบ แบบว่าแบบแสดงปฏิกิริยาแบบว่าเขาเขาถูบ้านนะคะแล้วเขาก็ตวัดพอพอเราใช้เหมือนกับว่าเขาอะละจากเกมอะค่ะแล้วเขาก็ตวัดไอ้ไอ้ไม้ถูพื้นนะคะแล้วมันก็กระเด็นเข้าเราคือวินาทีนั้นอะมันไปเห็นนะคะมันไปเห็นอารมณ์ มันไปเห็นอารมณ์ความโกรธอะค่ะความโกรธความไม่พอใจที่ที่มันเกิดขึ้นมานะคะแล้วเราเราก็แบบว่ามันเหมือนมัน มันเหมือนมันหยุดอะค่ะมันมันหยุดแต่ว่าแต่ว่าปฏิกิริยาก็คือ ว่าเขาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าใจมันนิ่ง ใจมันนิ่งใจมันนิ่งจนจนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมใจเรานิ่งได้คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เราก็จะแบบแบบโมโหหรือว่าเราก็จะมีความโกรธมากมากกว่านี้เพราะว่าลูกก็เป็นสิ่งที่มันมันเป็น มันเป็นสิ่งที่กระทบกับใจเราอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นอันนี้คือสิ่งที่สังเกตนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องอื่นๆอย่างอย่างอย่างเช่น หนิงไปไม่คือไม่ทราบว่าที่นี่เคยมีใครรักษารากฟันไหมคะ รากฟันต้องมีใช่ไหมคะอ่าหนิงอ่ะหนิงไม่เคยไปรักษารากฟันเลยค่ะทีเนี้ยคุณหมอเขาก็บอกว่าไอ้การรักษารากฟันเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วสำหรับความเจ็บปวด แล้วทีนี้ว่าพอหนิงไปครั้งแรกอะค่ะแล้วคุณหมอเขาอะ ฉีดยาค่ะฉีดยาชาเข้าไปที่รากฟันนะคะรากฟันซี่เดียวแล้วคุณหมอก็บอกว่า คนไข้คะ เดี๋ยวมันจะเจ็บนะคะคือมันจะเจ็บนะคะเพราะว่าการฉีดเอาเอายาชาเข้าไปในตรงรากฟันมันมันจะเจ็บช่วงตอนฉีดยาชานะคะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วไอ้ตอนนั้นอะ คือช่วงนั้นอะแบบว่าหนิงอะเพิ่งเพิ่งฝึกอะไรเงี้ย คือพอคุณหมอบอกว่ามันจะเจ็บนะคะคนไข้อะความรู้สึกที่ตัวตนของตรงนั้นเราเข้าไปอยู่ความเจ็บปวดเลยค่ะ มันจี๊ดเข้าไปเลยค่ะพอ พอน้ำยามันเข้าไปอ่ะมันจี๊ดเข้าไปเลยพอจี๊ดเข้าไปปุ๊บเนี่ยหนิงก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ มันคือตัวตนของเราที่เข้าไปอยู่กับความเจ็บปวดค่ะแล้วปรากฏว่าพอพอทำเสร็จอ่ะพอพอสักพักนึงอะค่ะยาชามันออกฤทธิ์ใช่ไหมคะพอยาชาออกฤทธิ์แล้วอะมันก็จะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดแล้วทีเนี้ยก็อยู่กับรู้อยู่กับรู้ตอนที่คุณหมอหมอทำไปจนเสร็จแต่ทีเนี้ยหนิงก็ต้อง ทานยาแก้ปวดไปประมาณสองวัน ทีเนี้ยพอครั้งล่าสุดเนี่ยหนิงเอาใหม่ละก็ไปแบบเดิมทำแบบเดิมเลยค่ะทำแบบเดิมแต่แต่ก็รู้คือรู้ไปตั้งแต่ขั้นตอนที่ขึ้นขึ้นขาขานอนเตียงนะคะคือรู้ไปหมดทุกอย่างที่ว่าคุณหมอให้ให้ทำอะไรแต่ทีเนี้ยไอไอไอตัวรู้คือหนิงอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยหนิงก็เข้าไปอยู่กับกับกับตัวรู้ค่ะพอเข้าไปอยู่ปุ๊บคือระหว่างในในช่วงที่หมอเขาเขาลงยาชา หนิงไม่ได้มีความเจ็บปวดเหมือนครั้งแรกเลยค่ะ หนิงก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหนิงแปลกใจว่าทำไมหนิงไม่ปวดอะไรเงี้ยแล้วมันไปเห็นว่าตัวเรามันแยก คือมันแยกรวมกับคือร่างกายก็คือร่างกายร่างกายก็นอนอยู่อะไรเงี้ยเออแล้ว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 ทีเนี้ยพอกลับไป ไปครั้งที่สองอะค่ะไอไอไอครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะหนิงก็ไม่ได้กินยาแก้ปวด มันไม่ได้กินยาแก้ปวดมันไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยหนิงก็เลยมีความรู้สึกว่าเออประโยชน์ที่หนิงได้จากท่านอาจารย์น่ะหนิงความรู้สึกว่า <laughs> มันคือมันดีมากๆอ่ะอันเนี้ยขนาดเรายังไม่เจอธาตุรู้นะอันหนิงคิดว่าหนิงยังไม่เจอธาตุรู้นะหนิงยังมีความรู้สึกว่าเอ่อความทุกข์ความโกรธอะไรเงี้ยมันเบาบางลงมากๆอะค่ะ เบาบางลงมากๆแล้วอย่างเรื่องของการกระทบในเรื่องของการทำงานนะคะอยากให้ยกเคสอีกอย่างหนึ่งก็ เรื่องของการทำงานของหนิงอะหนิงมีแรงกระทบทั้งเจ้านายเจ้านายก็คือสองชั้นนะคะแล้วก็ลูกน้อง อะไรเงี้ย คือลูกน้องของหนิงอะจะเป็น คล้ายๆสองสองเพศอะค่ะ สองเพศอะแล้วเขาอะเวลาก็ได้ยินอะไรมาอะไรเงี้ยจาก ฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะจะมาบอกกับเราอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ใครมาว่าลูกน้องเราหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบแบบเราก็จะมีอารมณ์หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่พอตอนหลังเนี่ยพอเราได้อยู่กับรู้เนี่ย มันเหมือนเป็นตัดอะค่ะมันเหมือนก็ฟังก็ฟังเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะฟังเฉยๆมันจะไม่ปรุงมันจะแบบ มันนิ่งมันเฉยอะค่ะมันคือ คือหนิงก็ไม่รู้อธิบายยังไงแต่มันมันสัมผัสได้ว่าเราอะ เอ่อมันมีความแตกต่างจากจากเมื่อก่อนกับกับตอนนี้คือคือเยอะมากๆแล้วแล้วแล้วช่วงจังหวะที่แบบว่า เหมือนเหมือนที่ท่านอาจารย์สอนนะคะว่าสิ่งกระทบมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรเงี้ยถ้าเรามองเป็นสักแต่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆสำหรับชีวิตนะคะเพราะว่าอย่างมันสามารถปฏิบัติได้หมดเลยนะมันสามารถแบบว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันอย่างหนิงไปเดินห้างเนี้ยไปเดินห้างเนี้ย ไอ้ภาพสักแต่ว่าของท่านอาจารย์น่ะเอ่อบางทีเรามองสิ่งสวยๆงามเนี่ยมันไม่ปรุงแต่งพอมันไม่ปรุงแต่งอ่ะเราก็ไม่อยากได้ แล้วก็เดิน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 อยู่ได้เป็นแบบว่าชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็เดินได้นะคะเดินห้าง <laughs> เดินแบบว่าเออกิเลสมันน้อยลงเยอะมากคือถ้าสมัยก่อนอ่ะโหฉันจะต้องซื้อโน่นนี่นั่นอะไรก็สวยงามไปหมดอะค่ะแต่ตอนนี้เออมัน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 ดี ดีมากๆแล้วไอ้เรื่องนินทาอ่าไอ้เรื่องนินทาการ อ่าระหว่างแผนกโน้นแผนกนี้คือมันมันมันหมดไปแล้วค่ะมันมันมันไม่ได้หมดทีเดียวนะคะแต่มันมันรู้ทันนะคะมันรู้ทันแล้วมันหยุดอะไรเงี้ยมันไม่มันมันไม่ไปต่อมันไม่มันมันไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดอะไรเงี้ยเหมือน อ่าอย่างล่าสุดอะค่ะอีกเคสหนึ่งก็คือหนิงจะเป็นคนจะเป็นหัวหน้างานที่ที่ หัวหน้าส่วนนะนะเขา เขาจะเอ็นดูเขาจะเอ็นดูแล้วมันมีวันหนึ่งอะที่ลูกน้องอะมาบอกว่าเนี่ยพี่หนิง หัวหน้าเนี่ยมาบอกว่าพี่หนิงเนี่ยแบบ เอ่อไปนั่งชายน้ำไปไปดูอะไรก็ไม่รู้แทนที่จะมาทำงานอะไรเงี้ยคือตอนเช้าอ่ะหนิงจะไปนั่งทานกาแฟเพราะว่ามันจะอยู่ริมน้ำเจ้าพระยา แต่ว่าหนิงไปในช่วงเวลาที่มันก่อนการทำงานนะคะหนิงก็จะไปดูท้องฟ้าดูนกอะไรของหนิงไปอะไรเงี้ยพอกลับมาปุ๊บลูกน้องก็มาบอกให้ฟังหนิงก็เงียบนะคะ มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโกรธว่าอะไรเลยอ่ะมันเงียบมันนิ่งอ่ะมันคือมันไม่ปรุงต่อเลยอ่ะค่ะอันนี้หนิงว่า <laughs> มันดีมากๆค่ะ มันมันคือมันดีอะค่ะไม่รู้จะพูดยังไงก็รู้สึกรู้สึกแต่ว่าเออมันมีประโยชน์อย่างเงี้ยเออค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเดี๋ยวก็จะให้พี่อีกคนนึงแชร์อีกเรื่องนึงเรื่องเรื่องล่าสุดก็คือหนิงทำงานราชการใช่ไหมคะความเป็นราชการเนี่ยทุกคนเนี่ยอยาก อยากที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหนิงอะ ทุกครั้งที่มีการเปิดสอบเพื่อที่จะเลื่อนตำแหน่งปีละสองรอบที่ที่ผ่านมาเนี่ยคือไอ้ตำแหน่งเนี้ยใจเราอะอยากได้ใฝ่ฝันมานานว่ายังไงเราต้องไปถึงตำแหน่งนี้ให้ได้เพื่อความก้าวหน้าอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว ครั้งที่ผ่านมาพอมันมีประกาศสอบสอบใช่ไหมคะพอมีประกาศสอบปุ๊บเนี่ย ทุกทีอะหนิงจะกระเพื่อมเลยค่ะว่าฉันจะต้องวางแผนนะนะว่าแบบ อ่านหนังสือยังไงอ่านหนังสือตรงไหนที่จะแบบว่าสอบให้ได้อะไรเงี้ยแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยพอประกาศออกมาว่ารับสมัครใจมันนิ่งมันเงียบมากมันไม่มีความอยากได้เลยอะ จนหนิงมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้มัน มันมันยังไงทำไมทำไมเราไม่เราไม่รู้สึกเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนคือมันแบบ มันรู้เลยว่ามันจะกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ข้างในอะค่ะ ค่ะ ก็ก็แค่นี้นะคะท่านอาจารย์ ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้โอกาสค่ะ
ก็ ก็
ค่ะทุกคนก็เข้าถึงท่านรู้กันหมดแล้วค่ะท่านอาจารย์ไม่มีใครถาม
เออ อ่ะใครจะถามพี่มงคลเหรอ
อยากจะถามว่า ในการเปลี่ยนแปลงที่เขามาเห็นธาตุรู้เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงในจังหวะช่วงไหนเราพอที่จะรู้ไหม หรือมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือมันจะวะจังหวะที่มันพลิกทันทีเห็นวันนั้นเลย
สำหรับหนิงอ่ะหนิงคิดว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าสาเหตุหลักๆนี่คือหนิงฟังคลิปท่านอาจารย์ ฟังคลิปแล้วมันเข้าไปอยู่ในใจแล้วมันก็ค่อยๆซึมค่อยๆซึมนะคะหนิงคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
นั่นแปลว่าการที่เรามีการเปลี่ยนแปลงเข้าถึงธาตุรู้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การฟังบ่อยๆ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนิงเก็ตในเรื่องของการฟังค่ะหนิงว่าประสาทสัมผัสทั้งหมดอ่ะของท่านอาจารย์อ่ะ ถ้าเราถนัดทางไหนอะทางใดทางหนึ่งอะมันก็น่าจะเหมือนกันหมดอันนั้นอันอันนี้คือความรู้สึกนะแต่หนิงมีความรู้สึกว่าหนิงเก็ตในเรื่องของการฟังฟังเสียงท่านอาจารย์เพราะว่าบางคลิปที่หนิงฟังอะหนิงก็น้ำตาไหลอะไรเงี้ยบางทีก็เอาขนลุกไปทั้งตัวเงี้ยคือมันมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
ใช่ อืม ตรงที่มีอาการน้ำตาไหลเนี่ยมันเกิดจากอะไรฟังเรื่องไหนอะที่มันฟังแล้วเราเกิดรู้สึก น้ำตาไหลเก็ต
เออมันจำไม่ได้นะคะท่านอาจารย์เพราะมันมีหลายคลิปอยู่ที่ว่าหนิงฟังแล้วมันเป็นอาการแบบนี้ค่ะเพราะว่าคลิปอาจารย์มันห้าร้อยกว่าคลิป <laughs> หนิงก็จำไม่ได้ แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือมันเหมือนกับว่าเอ่อเรามีความอยากอยู่โลกส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็หลีกเล้นจากโซเชียลอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่ามันไม่น่าว่าเราจะทำได้เพราะว่าทุกทีโพสเช้าโพสเย็นนะคะ ชอบโพสแม่นางโพส
มิสเตอร์โพสเกิร์ล อ่ะเชิญเชิญท่าน อ่า
ขอถามประสบการณ์ตอนที่บวชชีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าถ้าบั้นปลายชีวิตก็อยากจะไปโกนหัวบวชชีอยู่วัด ทีนี้จะถามคุณหนิงว่า เอ่อ ถ้าปัจจุบันเนี้ยคุณหนิงอ่ะมีความคิดที่จะไปบวชชีหรืออะไรอีกไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อ การที่เราเข้าไปอยู่ในวัดเนี่ย มันไม่ใช่ละกิเลสนะคะถ้าคุณได้เข้าไปสัมผัสจริงๆอ่ะมันเป็นการเพิ่มกิเลสด้วยซ้ำไป
อืม อืม
เพิ่มอัตตาตัวตน
อืม
เอ่อโหยิ่งยิ่งยิ่งแบบมีปัจจัยเยอะอะค่ะ
อืม
ยิ่ง <laughs> ยิ่ง ยิ่งยิ่งละยากอะค่ะ
อืม
อ่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะแบบว่าเข้าถึงธรรมอะ
อืม ค่ะ
การปฏิบัติอยู่บ้านน่ะแล้วเราได้ดูแลครอบครัวด้วยอะไรด้วยอันเนี้ยหนิงว่ามีประโยชน์มากกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนหนิงก็คิดว่าเอ๊ะนิพพานมันจะต้องเราจะต้องปฏิบัติแบบเข้มข้นแล้วเราต้องโกนหัวเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยมันมันในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่มันไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
จะเรียนถามคุณหนิงนะคะ เพราะว่าคุณหนิงมีประสบการณ์เคยไปบวชชีมาใช่ไหมคะ แล้วก็เคยไปปฏิบัติธรรมในที่ต่างๆมามาก เลยอยากจะเรียนถามว่าด้วยประสบการณ์ทางด้านนี้เนี่ยช่วยให้คุณหนิงเนี่ย เอ่อเข้าถึงธาตุรู้ได้ เร็วขึ้นหรือเปล่าคะ หรือว่า ได้ดีขึ้นหรือเปล่าคะ
คือในส่วนตัวของหนิงนะคะหนิงก็คิดว่าทุกคนเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาตินะคะมันก็อาจจะมีส่วนที่เราอาจจะสร้างสมบารมีมานะคะ เอ่อแต่ว่าอย่างอย่างอย่างที่บอกอะค่ะมันก็ไปคิดถึงคำพูดของที่ท่านอาจารย์ที่อยู่ในคลิปอะที่ว่าท่านพยาค่ะ
อืม
แล้วก็สมัยพุทธกาลก็เอ่อ ก็ไม่เห็นว่าชาวบ้านอะไรเขาสั่งสมอะไรนั่งสมาธิหรือว่าเดินจงกรมมาเขาก็บรรลุธรรมกันเยอะแยะอะไรเงี้ย หนิงก็คิดว่ามันก็ มันก็อาจจะมีส่วนนะแต่ว่าหนิงว่ามันอยู่ที่วิธีการสอนมากกว่าอ่าสอนแล้วเราเจอครูบาอาจารย์ที่แบบว่าสอนแล้วทำให้เราเข้าถึงอันเนี้ยหนิงว่าอันเนี้ยมีมีส่วนถ้าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะหนิงว่าอันเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหนิงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว